เอาและผู้ท่านที่ติดตามรับฟังจากทางบ้านนะครับวันนี้ผมขอแถลงข่าวประจำวันที่13สิงหาคม2568นะครับโดยในวันนี้ผมขอเรียนพัฒนาการล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาใน3ประเด็นนะครับเรื่องแรก <c oughs> การลอบวางระเบิดทุ่นาวางระเบิดสังหารบุคคลบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับเมื่อช่วงวันหยุดยาว4วัน ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทหารของไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับและเหตุการณ์ที่น่าเสียใจและไม่ควรเกิดขึ้นคือกําลังพลทหารได้รับบาดเจ็บถึงขั้นทุพลภาพถาวรจากการเหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลขณะทําการลาดตระเวนในพื้นที่อธิปไตยของไทยถึงสองครั้งบริเวณพื้นที่รอยต่อจังหวัดศรสีสะเกษและพื้นที่จุตะโมกจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นที่น่าผิดหวังอย่างยิ่งที่เหตุเกิดเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายบรรลุรายละเอียดข้อตกลงหยุดยิงในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC สมัยวิสามันเมื่อวันที่7สิงหาคม2568นะครับที่กรุงัวลาลัมเปอร์ซึ่งทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะยุติการใช้อาวุธตุกรูปแบบรวมถึงการใช้ทุนระเบิดสังหารบุคคลด้วยนะครับ กระทรวงการต่างประเทศขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งกับทหารไทยทุกท่านที่ได้รับบาดเจ็บและขอให้ฟื้นตัวจากการบาดเจ็บโดยเร็วครับเกี่ยวกับเรื่องนี้กระทรวงการต่างประเทศได้ออกถแถลงการสองฉบับเพื่อประนามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการใช้ทุนระเบิดสังหารบุคคลโดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยและบุรณภาพแห่งดินแดนของไทยที่ขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศรวมทั้งหลักการพื้นฐานของกฎบัตรสหประชาชาติ และเป็นการละเมิดพันธกรณีตามอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาว่าละกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจนต,ต่อเหตุการณ์ประทะครั้งแรกตั้งแต่เหตุการณ์ประทะครั้งแรกเมื่อวันที่28พฤษภาคม2568ฐานไทยต้องเหยียบกับระเบิดหลายครั้งซึ่งในหลายกรณีต้องส่งผลให้ทุพพลภาพถาวรน,นะครับเหตุการณ์เหล่านี้สะท้อน พฤติการที่ไม่สุจริตใจและความไม่จริงใจของฝ่ายกัมพูชาในการปฏิบัติตามอนุสัญญาออตตาว่าและข้อตกลงหยุดยิงในการนี้ฝ่ายไทยขอเรียกร้องฝ่ายกัมพูชายุติการกระทําที่ละเมิดอนุสัญญาและข้อตกลงหยุดยิงในการนีเ้เราขอแสดงให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจที่จะฟื้นฟูสันติภาพบริเวณชายแดน ตามที่กัมพูชาได้ถแถลงต่อประชาะคมโลกการกระทําจนถึงปัจจุบันของฝ่ายกัมพูชายังคงเป็นการกระทาที่สวนทางกับคําพูดนะครับไทยยังคงเรียกร้องให้กัมพูชาร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุนระเบิดในพื้นที่ชายแดนซึ่งไทยได้หยิบยกเรื่องนี้กับกัมพูชามาโดยตลอดแต่ถูกปฏิเสธหรือบ่ายเบี่ยงโดยฝ่ายกัมพูชา ในการนี้ฝ่ายไทยหวังว่าประเด็นสําคัญเช่นการเก็บกู้ทุนระเบิดจะได้รับการพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC และการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ที่จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับประเด็นที่2ในส่วนของการดําเนินการของกระทรวงการต่างประเทศเมื่อเช้านี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านมาริทได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ การใช้ทุนระเบิดสังหารบุคคลของฝ่ายกัมพูชาและการดําเนินการของกระทรวงการต่างประเทศล่าสุดนะครับเพื่อตอบโต้กรณีดังกล่าวเพิ่มเติมจากสิ่งที่กระทรวงได้ทํามาโดยตลอดตั้งแต่ต้นซึ่งผมขอสรุปดังนี้นะครับหลังจากเหตุการณ์เมื่อวันที่9และวันที่12สิงหาคมที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศไม่ได้นิ่งนอนใจโดยได้มีหนังสือประท้วงไปยังกัมพูชาต่อกรณีทั้งสองอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนกรอบพระหุภาคี เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยณน,นครจนีวาได้มีหนังสือถึงประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่22เมื่อวันที่9สิงหาคมเพื่อร้องเรียนการละเมิดพันธกรณีของกัมพูชาในขณะที่เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยณน,นครนิวยอร์กกำลังมีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติอีกฉบับหนึ่งนะครับเพื่อชีช้แจงข้อเท็จจริงกรณี การละเมิดอนุสัญญาของกัมพูชาครั้งล่าสุดนี้ด้วยนอกจากนี้ที่ผ่านมาท่านทูทั้งสองท่านยังได้เข้าพบประธานการประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาครั้งที่22และเลขาธิการองค์การสหประชาชาติรวมถึงผู้แทนระดับสูงของรัฐภาคีอนุสัญญาตลอดจนองค์กรภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้องเพื่อขอให้ดําเนินการต่อการละเมิดพันธกรณีของกัมพูชารวมทั้งชี้แจงข้อเท็จจริงต่อคณะกรรมาการ การปฏิบัติตามอนุสัญญาหรือที่เรียกว่า Committee on Cooperative Compliance ของกรอบอนุสัญญาซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่และขั้นตอนที่เกี่ยวข้องล่าสุดท่านรัฐมนตรีได้โทรศัพท์หารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นในฐานะที่ญี่ปุ่นเป็นประธานอนุสัญญาประชาปี2568เพื่อขอให้ใช้กลไกในกรอบอนุสัญญาออตาว่าดำเนินการกับการกระทำของกัมพูชา โดยดและได้โทรศัพท์พูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์เพื่อขอให้ใช้กลไกอาเซียนในการกดดันให้กัมพูชาให้ความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยและในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับศุกร์ที่15สิงหาคมกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับกระทรวงกลาโหมจะเชิญคณะทูตของประเทศผู้บริจาคและองค์กร ระหว่างประเทศด้านการเก็บกู้ทุนระเบิดมารับฟังข้อมูลการละเมิดอนุสัญญาและท่าทีของกัมพูชาในการปฏิเสธความร่วมมือกับฝ่ายไทยในภารกิจการเก็บกู้ทุนระเบิดโดยจะเรียกร้องให้พิจารณาทบทวนการให้ความช่วยเหลือต่อกัมพูชาต่อไปนะครับในขณะเดียวกันในวันเสาร์ที่16นี้กระทรวงการต่างประเทศพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะจัดให้ผู้แทนประเทศและองค์กรเหล่านี้ ลงพื้นที่สังเกตการความเสียหายจริงและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทุ่นระเบิดประเด็นที่3นะครับการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารของกัมพูชาที่ผ่านมาเรายังคงพบเห็นการเผยแพร่ข่าวปลอมและข่าวบิดเบือนของฝ่ายกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและสื่อกัมพูชาซึ่งขัดต่อข้อตกลงการหยุดยิงของที่ประชุม GBC สมัยพิเศษที่ระบุ ให้งดเว้นการกระทําดังกล่าวเพื่อลดความตึงเครียดลดความรู้สึกเชิงลบของสาธารณชนและส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจรจายอย่างสันตินอกจากนี้แล้วยังมีการปิดบังหรือบล็อกการเข้าถึงข้อมูลในช่องทางต่างๆของประชาชนกัมพูชาซึ่งผมหมายถึงสื่อหลักของไทยเกือบทั้งหมดด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เรารับฟังกันอยู่ทุกวันนี้หรือจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของไทย ก็ตามนะครับผมยกตัวอย่างการถาลงข่าวของผมในวันนี้ก็จะถูกบล็อกโดยรัฐบาลกัมพูชาไม่ให้สาธารณชนได้เห็นสิ่งเหล่านี้สะท้อนเห็นว่าทางการกัมพูชากําลังปิดอูปิดตาประชาชนตนเองไม่ให้รับฟังข้อมูลที่รอบด้านโดยจํากัดให้ประชาชนกัมพูชารับฟังรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ตนเองเป็นผู้ป้อนให้เท่านั้นการกระทําเช่นนี้ถือเป็นการละเมิดเสรีภาพและเสรีภาพสื่อและสิทธิในการรับทราบ ข้อมูลข่าวสารของประชาชนประเทศไทยขอเรียกร้องให้ทางการกัมพูชาเปิดกว้างให้ประชาชนกัมพูชาเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างอิสระเพื่อให้ประชาชนได้ใช้วิจารณญาณและดุลยพินิษในการรับรู้ในการเลือกรับรู้ด้วยตนเองในขณะที่ในฝั่งไทยพี่น้องประชาชนไทยสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารจากแหล่งใดก็ได้ในโลกนะครับ ซึ่งรัฐบาลไทยไม่ไม่เคยปิดกัน้นผมขอย้ําอีกครั้งครับว่าประชาชนกัมบูชาไม่ใช่ผู้ผู้ขัดแย้งกับฝ่ายไทยหากแต่เป็นผู้ถูกจํากัดการเข้าถึงข้อมูลที่รอบด้านจากรัฐบาลของตนเองสุดท้ายครับผมขอยืนยันนะครับว่าประเทศไทยยังยึดมั่นในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยมีเป้าหมายเพื่อให้สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วเพื่อความสงบสุขและความเป็น เป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนทั้ง2ประเทศผมขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจแสดงความสุจริตใจที่จะยุติสถานการณ์ความตึงเครียดเหล่านี้โดยไม่แสดงการแสดงการยั่วยุเพิ่มเติมและสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการหาทางออกอย่างสันติและอย่างแท้จริงครับนี่คือแถลงข่าวภาษาไทยนะครับผมจะขอสวิตช์เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Um, today, I would like to provide updates regarding the Thailand Cambodia border situation on three main issues as follows. First, the laying of landmines along the Thai Cambodian border by the Cambodian side. Over the past long weekend, our military personnel continued to carry out their duties along the Thai Cambodian border without pause then came a regrettable and, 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 and acceptable incident when an, on two occasions thai soldiers stepped on landmines when patrolling within thai sovereign territory, resulting in two of them suffering permanent disability. it is deeply disappointing that these incidents took place only a few days after both sides reached agreement on the implementation details of the ceasefire at the Extraordinary General Border Committee or the GBC meeting on the 7th of August in Kuala Lumpur, where both parties committed to refrain from the use of our weapons, including anti-personal landmine. The Ministry of Foreign Affairs wishes to extend our profound sympathies to all Thai soldiers who have been injured and conveyed its sincere wishes for their speedy recovery. In this regard, the Ministry of Foreign Affairs has issued two statements to condemn, in the strongest term, the use of anti personnel mines by the Cambodian side. Such action constitutes a violation of Thailand's sovereignty and territorial integrity and an outright breach of international law, including the principles that are fundamental to the United Nations Charter. As well as a clear violation of the obligations under the Anti Personnel Mine Ban Convention or the Ottawa Convention, as well as the international humanitarian law. Since the initial clash on the 28th of May 2025, Thai soldiers have repeatedly encountered landmines. These incidents reflect a lack of good faith and sincerity on the part of Cambodia in adhering to the Ottawa Convention and the ceasefire agreement. In this connection, Thailand calls on Cambodia to immediately cease actions that violate the Convention and the ceasefire agreement, as well as to demonstrate genuine commitment to restoring peace along the border as it has continuously declared. Unfortunately, the actions taken by the Cambodian side so far have not corresponded with words or promises. Thailand continues to call on Cambodia to cooperate with Thailand on mine clearance along the border areas. An issue that Thailand has consistently raised with the Cambodian side but has repeatedly been refused or evaded. Thailand expects that the issue of the mining will be addressed as a matter of priority at the upcoming Regional Border Committee and the next General Border Committee meeting. Secondly, um, on the steps taken by the Ministry of Foreign Affairs on the landmines issues. This morning, the Minister of Foreign Affairs, Mr. Marit, gave an interview regarding the use of anti personnel mines by the Cambodian side and the recent actions by the Ministry of Foreign Affairs in response to these incidents. In addition to the measures, the, the Ministry has consistently undertaken from the outset, I would like to briefly summarize these as follows. Following the incidents on 9 and 12th of August, the Ministry of Foreign Affairs has taken immediate actions by submitting protest letters to Cambodia regarding both cases. In the multilateral fora, the Thai permanent representative to Geneva, Submitted a letter to the chair of the 22nd meeting of the state party to the Ottawa Convention on the 9th of August, lodging a complaint regarding Cambodia's breach of its obligation. Meanwhile, the Thai permanent representative to New York is preparing another letter to the United Nations Secretary General to provide factual clarification regarding Cambodia's violation of the convention, as well as the latest case. Furthermore, our two ambassadors have met with the chair of the 22nd meeting of the state parties to the Ottawa Convention, the United Nations Secretary General, as well as high level representatives of various state parties to the convention and relevant civil society organizations. This is to seek appropriate actions in response to Cambodia's violations. Of its obligation and to provide factual clarification to the Committee on Cooperative Compliance under the Convention. Recently, Foreign Minister Marit held a telephone conversation with the Foreign Minister of Japan in its capacity as chair of the Ottawa Convention for 2025 to request proceedings against Cambodia under the Convention mechanism. He also had phone calls with foreign Minister of Malaysia and Singapore requesting ASEAN to pressure Cambodia to cooperate in mine clearance efforts. Looking ahead, this coming Friday, the 15th of August, the Ministry of Foreign Affairs together with the Ministry of Defence are inviting diplomatic corps from donor countries and international organisations supporting mine clearance to a briefing on Cambodia's violation of the Ottawa Convention and its refusal to cooperate with Thailand in mine clearance operations. We will also call for a careful review of their assistance to Cambodia on this matter. Subsequently, over the upcoming weekend, precisely on Saturday, the 16th of August, the Ministry of Foreign Affairs, together with relevant Thai agencies, will arrange a site visit for representatives from these countries and organizations. To observe the actual damage firsthand on the ground, as well as details and information related to the landmines incidents. Thirdly, dissemination of disinformation and fake news by Cambodia. Since the armed clash on the 24th of July 2025, we continue to observe the relentless dissemination of disinformation and fake news by the Cambodian side. Both from the government agencies and media in Cambodia. Such action is a violation, is in violation of the ceasefire conditions reached during the extraordinary GBC meeting, which clearly stipulates a cessation of such conduct in order to de-escalate tensions, mitigate negative public sentiment, and foster an environment conducive to peaceful dialogue. Additionally, we have observed that Cambodians Citizens are unable to access information regarding the border situation from Thai government sources, major Thai media outlets, or even from Thai influencer web pages. This reflects the ongoing efforts by the Cambodian authorities to restrict their people's access to comprehensive information, limiting them to only consume what the government chooses to disseminate such action represent a clear violation of press freedom and the people's right to information thailand calls on cambodia authorities to allow their citizens open access to diverse sources of information including those from thailand so that the people can exercise their own judgement in deciding what to believe in contrast to the thai public who is free to access information from all over the world since the Thai government does not impose any restrictions. In this regard, I would like to reiterate that Thailand's actions are not targeted at the Cambodian people. Rather, they are, the Cambodian people are being deprived of their, uh, of their rights to information by their own government. In conclusion, let me reaffirm that Thailand remains firmly committed. To strictly adhering to the ceasefire agreement with a view to restoring normalcy as soon as possible for the peaceful coexistence and well being of the people of both countries. Thailand continues to call upon Cambodia to demonstrate its sincerity and good faith in putting an end to the current tensions by refraining from any further provocations and genuinely fostering an environment conducive to a peaceful resolution. And that ends my press statement for today I will invite the media for any possible questions now ผมขอเชิญสื่อมนชนหากท่านมีคำถามเชิญครับไม่มีนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ